แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะมีบางคน วกไปที่นี่เลยดีกว่าเรื่องที่มันกำลังโหท้องแต่เท้ามาก
ครับ เออ
อาจจะมีบางคนทำเหรียญของ หลวงพ่ออาคม
อืม
<laughs> หลวงพ่ออาคมกับหลวงพ่อสุพัฒน์พงษ์เหรอ
ว่า <laughs> ห้อยคอไว้เป็นที่ระลึกหรือเปล่าเพราะว่า
ครับ
โอ้โหขอพูดเรื่องนี้หน่อยได้ไหมอาจารย์อารักษ์ครับ
อ่าฮะ ครับ
พี่บวยครับ
อ่าฮะ
ไม่พูดไม่ได้นะ
เออ
แล้วก็ หมายเรื่องนี้กระฉ่อนมากเลยเรื่องที่
ครับ
เราไม่เคยเห็นบรรยากาศนี่ผมว่าเกิดมาปีนี้ก็60แล้วนะ
อ่าฮะ
ไม่เคยเห็นผู้เฒ่าผู้แก่70 80 90นั่งรถเข็นบ้างประคองบ้างหิ้วปีกบ้างนะ
อืม อืม ครับ
ใช่ครับ
ไปรอแบบนั่งรอในสาขาแบงก์กรุงไทยก็ยังดีนะ
อ่าฮะ
แต่ไปนั่งรอหน้าสาขายาวเป็นกิโลเนี่ยโอ้โหไม่เคยเห็นจริง
ครับ ครับใช่
โอ้เป็นภาพอเนจอนาถมาก
อืม
แล้วไม่ได้ไปนั่งรอแค่ชั่วโมงนะมันกว่า2 ชั่วโมง
โอ้แดดร้อนๆเลยอ่ะ
เออคือผมฟังจากคุณลุงคุณป้าบอกว่ามากันตั้งแต่ตีห้าแล้วแบงก์เปิด
โอ้โห
ใช่ครับ
8:30อ่ะอาจารย์สุชัยลองคิดดูตีห้าแล้วมีบางท่านเนี่ยแถวๆบางบัวทองบอกว่า ป้าเนี่ยไปนั่งรอที่หน้าแบงก์ธกส ก็ถูกเจ้าหน้าที่ธกสไล่บอกธกสไม่เกี่ยวป้าไปอยู่หน้าแบงก์กรุงไทย
ดู
เฮ้ยอย่างนี้เหรอ
อืม
เออ ครับ
คืออันนี้เป็นเรื่องที่เราอเนจอนาถที่สุด
เออ
นะครับแล้วก็
ครับ
โดนด่ากันก็ขมเลยอ่ะ
อืม
จริงๆก็แอบเห็นใจและแอบสงสารนะ
อืม ครับ
สงสารอยู่3ท่าน
เออ
ท่านนายกก่อนเลยเพราะว่าทุกคนหมาย
เออ
มุ่งไปที่ด่าท่านนายกก่อนเลย
ครับ เออตอนนี้กำลังน่วมอยู่ในสภา
แล้วก็ด่าท่านรอง
ครับ
ตีอาจารย์อารักษ์รองลงมา
<laughs>
คนที่บอกว่ามือถือไอ้สมาร์ทโฟนไม่แพงแล้วอะไร
ไม่แพงแล้วก็มีคนไม่แค่ไม่เท่าไหร่
อืม อืม
ไปไม่กี่คนไม่เยอะ
เออแล้วเป็นยังไงล่ะ
แล้วก็ท่านที่3ก็เนี่ยท่านคลังนี่แหละ
ครับอืม
คือคนโดนด่าช่วง ตรุษจีนนี่
ครับ
ไม่ดีนะ
สวยทั้งปี
<laughs> ใช่ครับใช่
<laughs> เสียสวยเลยใช่ไหม
คนจีนนี่ก็ถือมากเลยนะ
ครับ
อืม
โอ้นี่โดนชยันโตกันทั้ง6ค่อนประเทศเลย
เออ เออ
อืม
ยิ่งกว่าทัวร์ลงอีกนะ
ใช่ใช่
ว่าไปแล้วก็น่าสงสารน่าเห็นใจอาจารย์
เออเอ้าแล้ว
อืม
ว่า
แสดงว่ามันไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดให้เรียบร้อยรอบคอบก่อนที่จะเปิดตัวให้คนเนี่ยเข้ามาลงทะเบียนหรืออย่างไรเออตรงนี้
เนี่ยมาถึงขนาดนี้เนี่ยผมว่าโอ้โห
ครับ
คงเครียดมากแล้วแบบโอ้โหกู ไม่น่าเลยพลาด
เออ อืม
กูคิดผิดเป็นนิดเดียวเอง
ครับ
อะไรเนี่ย
อืม
จริงคิดผิดเป็นหลายหน่อยไม่ใช่หน่อยเดียวอะโอ้โห
ครับ ใช่ใช่
แต่อันหนึ่งที่ต้องเดี๋ยววกกลับมาว่ามันเกิดข้อผิดพลาดอะไรเดี๋ยวให้อาจารย์อารักษ์เขาทำแหลกดูกัน
อ่าฮะ
สิ่งหนึ่งที่เราขออนุญาตพูดไว้ก่อนคือ
<laughs>
พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเนี่ยมันเป็นเขาเรียกเหตุการณ์วิกฤตเนี่ย
อืม
เราเรียกว่า crisis management คืออันเนี้ยขออนุญาตพูดตรงนี้ไว้ก่อนนะอาจารย์
ครับ
คือพอเกิดเหตุการณ์เราจะพบทันทีเลยว่า
อืม
มันเหมือนมีเสียง มันเหมือนมีเสียงแก้ตัวมากกว่าเสียงยอมรับ
ใช่
อ่าใช่
แล้วมันรีบพูดไปหน่อย
ครับ
แล้วมันกลับกลายเป็นแบบแทนที่จะแก้ปัญหาเขาเรียก crisis ได้ มันกลับกลายเป็นยิ่งลึกลงลึกลง
อืม ครับ
อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะพูดแล้วก็อาจจะเผื่อท่านผู้ชมแฟนๆเนี่ยลองช่วยกัน แสดงความเห็นก็ได้นะครับคือสิ่งที่ผมได้ยินคำแรกเลยแล้วก็ออกมามันเหมือนแก้ตัวอย่างน้ำขุ่นๆคือว่า
เออ
อืม
ครับ
เปิดโอกาสให้ลงทะเบียนเนี่ยไม่ใช่วันแรกไม่ใช่วันเดียว
เออ
เขาให้เวลาตั้งหลายวัน
ใช่ ใช่
มาทำไม
อันเนี้ย
<laughs> มาทำไมพร้อมๆกัน
เออรีบมาทำไมกันนักหนา
ไปต่อว่าเก่าผู้เฒ่าผู้แก่อีกเหรอ
อืม ใช่
เออ
นะครับเพราะว่าจะไปโทษเขาเหรอว่าวันแรกจะมาออกันทำไม
อืม
อืม
นะครับ
ก็คุณก็จัดคิวไว้ก็หมดเรื่องนะฮะถ้าจะอย่างนี้มันก็ต้องบริหารจัดการ
มัน แค่ เนี่ยเวลาใครผิดขึ้นมาแล้วผมว่าบางอย่างรีบไป
ครับก็ต้องบริหารจัดการ
โต้แย้งหรือว่าพูดออกตัวเร็ว
อืม ครับ
เออ
มันเหมือนปัดความผิดออกไป
ใช่ใช่ครับ
ครับ
แล้วก็ไปเรียกร้องขอความเห็นใจในอารมณ์ที่ อันนี้เรื่องที่สองคือคุณไม่ต้องเรียกร้องความเห็นใจ ในขณะที่ เกิดข้อผิดพลาดอย่างรุนแรง
อืม
อืม
เช่นบอกว่าคนน้อย สาขาหนึ่งคนน้อย
อืมสาขาหนึ่งคนน้อย
นะครับ ไม่เคยมีตั้งแต่เปิดสาขามาไม่เคยเจอคนมากขนาดนี้
เออ
คือจะพูดอย่างนี้เพื่อให้เห็นใจหรือพูดแบบ
อืม
มันยอมรับได้อย่างนั้นเถอะ
ครับ
นะครับอันนี้ผม
แสดงว่าคุณไม่เคยประเมินเลยเออ
อยากให้หยิบเรื่องนี้ก่อนว่า
ครับ
ครับ
ไม่ต้องรีบพูดก็ได้นะครับ
เออ
และสิ่งที่เราเห็นอย่างเช่น เราจะพบเห็นอย่างเช่นญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
อาจารย์เห็นไหม เวลาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย โค้งแทบติดพื้นเลยโค้งแทบติดพื้นเลย
ยอมรับผิดก่อนอืมยอมรับผิดก่อน
ครับ
ครับขออภัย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 ก่อน
เออ
แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาชี้แจง กันอีกทีหนึ่ง
ครับ
เพราะฉะนั้นขออนุญาตก่อนนะฮะเดี๋ยวอาจารย์อารักษ์ช่วย
ครับ
วิเคราะห์ย้อนหลังไปนิดนึงว่ามันแล้วมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เกิดอะไรขึ้นเกิดได้ยังไง
เออ ช่วยอาจารย์อารักษ์ช่วยชำแหละดูหน่อยสิครับว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้ยังไงแบบปล่อยให้คนทำตัวเหมือนขอทานไปเที่ยว
ในฐานะ
รอรับบริจาคเงินรอเศษเงินจากใคร
อืม
มันเกิดได้ยังไง
กันแบบนี้
ก่อนจะเป็นเรื่องแก้ตัวเนี่ยเอาเรื่องที่มาที่ไปเอาอาจารย์ลองประเมินหน่อยฮะ
เออ ครับ
จริงๆผมว่ามันก็มาจากความที่
เออ
มักง่ายมาไปที่แบบเมื่อกี้เลยนะครับความมักง่ายของแนวคิดที่ทำออกมาแล้วแบบ
ครับ
คิดอยู่แต่ข้างบนนะครับคิดแต่อยู่ข้างบน
อืม
ยอดภูผายอดเขายอดหอคอยอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็โดยที่ไม่ได้มองหรือว่าไม่ได้สร้างเขาเรียก
ครับ
scenario มานะครับว่าถ้ามันเป็นแบบนี้แล้วมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรแบบนี้นะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ามันเป็นครั้งแรกหรือเปล่ามันไม่ใช่ครั้งแรกครับมันตั้งแต่ทำเรื่องนู่นนะครับลงทะเบียนอะไรเราไม่ทิ้งกันแล้วใช่ไหมครับมันก็เกิดความโกลาหลอะไรลักษณะนี้ตั้งเยอะแยะนะครับ
อา เราไม่ทิ้งกัน อืม
จริงๆมันก็ไม่ใช่เราไม่ทิ้งกันมันก็ตั้งแต่ไปลงทะเบียนไอ้ที่ให้แข่งกันลงทะเบียนไปแล้วเว็บล่ม
ครับ
อะไรต่างๆนะครับตั้งแต่อะไรอะช็อปชิมช็อปใช้นู่นนี่อะไรเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นนะครับแต่มันเป็นเขาได้เกิดความผิดพลาดแบบซ้ำแล้วซ้ำอีก
อา อา ครับ ครับ ผิดพลาด อืม
นะครับซึ่งผมเองเนี่ยท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็เคยบอกเมื่อคุณผิดพลาดครั้งแรกเนี่ยไม่มีใครเขาว่าอะไรคุณหรอกนะครับ
ครับ อืม อืม
คุณยอมรับผิดและคุณก็ปรับปรุงแก้ไขแต่ถ้ามันผิดพลาดลักษณะเดียวกันครั้งที่2เนี่ยเขาจะเริ่มมองหน้าคุณละนะฮะผิดพลาดครั้งที่3เนี่ยคุณไม่ต้องแก้ตัวเลยเขาด่าคุณอย่างเดียวนะเพราะถือว่าคุณไม่เคยเรียนรู้นะไม่คิดจะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็ผิดมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับผมคิดว่าเป็นเรื่องของการออกแบบที่มักง่ายแล้วก็ผิดพลาดมาตั้งแต่ต้นก็คือ
ครับ อา ครับ อืม มันเหมือน ครับ อืม
เอางี้ครับของเราเวลาคิดอะไรเนี่ยระบบราชการผมยืนยันว่าปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากระบบราชการไทยเลยนะครับ
ครับ
ระบบราชการไทยก็คือว่า พยายามคิดดูว่าไอ้ตรงเนี้ย100%เนี่ยมันมีช่องว่างอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม ครับ
สมมุติเจอช่องว่าง 1% หรือ 2% เขาจะไปแก้ไขไอ้ตัว
เออ
1 หรือ 2% เนี่ยไม่ให้มันเกิด
ครับ
แต่โดยไม่สนใจว่าไอ้ 98% เนี่ยมันจะลำบากยากแค้นขนาดไหนเขาไม่สน
เออ ครับ
นะ
ครับ
เขาขออย่างเดียวว่าอย่าให้เกิดไอ้ 2% นี้ผลก็คืออะไรคุณไปกันไอ้
เออ ครับ
2% ซึ่งมันเป็นปัญหาเล็กน้อยแต่ตัวใหญ่มัน
อืม ครับ
suffer หมดมันก็เลยเกิดปัญหาที่ใหญ่กว่าไอ้ 2% ที่มันจะเกิดขึ้นอีก
อืม เออ ครับ
นะครับอันนี้คืออันดับหนึ่งเลยอันดับ 2ก็คือว่าของคนทั่วๆไปเนี่ยเวลาเกิดปัญหาแล้วเนี่ยเขาจะปรับปรุงแก้ไขแล้วก็อย่างน้อยๆต้องไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับแต่ของเราเราก็ชอบอ้างอู้มันเข้ามาเยอะมันนู่นมันนี่ระบบไม่เพียงพอนู่นนี่ไปอะไรไปนะแต่
เออ ครับ อืม อืม ครับ
ราชการก็จะคิดเขาเรียกว่า factor ใหม่ๆมาตลอดนะยกตัวอย่างครั้งนี้มันเห็นชัดเจนเลยว่า
อา ครับ
กลัวว่าอะไรกลัวว่า รับเป็นเงินสดแล้วเนี่ยนะครับจะเอาไปเก็บหรือเอาไปจับจ่ายใช้สอยสุรุ่ยสุร่ายนะครับ
อืม ครับ
มันจะไม่หมุนก็เลยเอาละให้มันจ่ายเป็นเป๋าตังไปเลยนะให้สแกนนู่นสแกนนี่ไปอะไรไป
เออ ครับ อืม
นะแล้วก็คิดว่า ผมเชื่อว่าเขาคิดง่ายๆแบบนี้ครับพี่สุชัยพี่บ๊วย
ครับ
แม่มือถือในเมืองไทยเนี่ยประเทศไทยมี60กว่าล้านคนนะครับแต่มีมือถือตั้ง
เออ
70-80 ล้านเบอร์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีคน
ครับ
มันเกินคนอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยแทบไม่มีใครหรอกที่ไม่มีเบอร์มือถือนะแต่เขาไม่รู้หรอกครับไอ้เบอร์มือถือปัจจุบันเนี่ย
อา อา
corporate ก็มีเบอร์มือถือ
ครับ
แล้วหนึ่ง corporate เนี่ยอาจจะมีมือถือเป็น10
ใช่
20เบอร์เลย
ใช่ใช่
และคนหนึ่งคนเนี่ยนะครับก็ไม่ได้มีเบอร์โทรศัพท์แค่เบอร์เดียวเพราะนั้น
เครื่องครับ
ใช่
เนี่ยถ้าสมมุติว่ามันอาจจะคนหนึ่งมี2เบอร์โดย
พี่บ๊วย พี่บ๊วยสามเครื่องสี่เครื่อง
ครับ
เฉลี่ยก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือมีอีกเป็น10ล้านคนเลย
เออ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ไม่ได้คิดอะไรเลยว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ผมเชื่อว่าคิดไม่ถึงงานนี้คิดไม่ถึงคิดแต่ว่าจะแก้ปัญหาแล้วก็แหมภูมิใจนี่ไงแก้ปัญหาได้ไม่ต้องเอาเงินสดแล้วก็มาอ้างเขาคือไอ้ตัวที่ผมรับไม่ได้เลยคือว่าไอ้ที่ไม่ให้เงินเนี่ยเพราะว่าไม่ให้คนจับธนบัตรนะ
ใช่ ใช่ ครับ ครับ อืม ครับ อาบอกว่าจะได้ไม่เป็นโควิด
เพื่อป้องกันโควิด แต่ไอ้คนเป็นแสนคนตามสาขาต่างๆยืนชิดกันเบียดเสียดกันทั้งวันคุณไม่คิดเดี๋ยวจะมีโควิด
เออ ใช่ ใช่ เออ
อะไรอย่างเงี้ยนะคืออันนี้มันเป็นอะไรที่เขาทำมาเพื่อออกแบบสถานการณ์หนึ่งแต่พอมาเจอสถานการณ์หนึ่งมันไม่ได้ถูกรองรับและเขาก็จะนิสัยคนไทยอีกอันหนึ่งนะครับก็คือว่าเวลามีอะไรต้องโบ้ยก่อนฮะเพราะระบบราชการมันรับผิดไม่ได้พี่สุรชัยพี่บ๊วยถูกไหมฮะ
อืม อ๋อ ครับ
ระบบราชการคุณรับผิดคุณตายคนเดียวเลยครับ
โทษคนอื่นก่อน โทษก่อน
เออ
ตายคนเดียวเพราะฉะนั้นคุณจะต้องกระจายความรับผิดชอบของคุณออกไปให้กับคนอื่นให้มากที่สุด
ครับ เออต้องเขี่ยออกไปให้พ้นตัวนะฮะ
และถ้าครับ ใช่ครับนี่ลักษณะนี้เลยครับถ้าเป็นเล่นบอลก็คือบอลอย่ามาหาผมผมเตะไปข้างหน้าไอ้กองหน้าไปวิ่งเอาเอง
ครับ
ใช่ไหมถ้าเป็นแบบบอลสมัยใหม่บอลแมนยูเขาก็จะลำเลียงจากโกเลยใช่ไหมชิ่งกันมาไอ้นี่ไม่ได้ครับไอ้นี่บอลมาถึงเตะทิ้งก่อนเฮ้ยเดี๋ยวเข้าประตูเดี๋ยวคนฉันคนสุดท้ายฉันโดนโทษอะไรแบบนี้เนี่ยคือ
ครับ เออ ครับ เออ
concept ของ ข้าราชการไทยเลยนะครับ
ครับ
ก็แน่นอนเพราะว่าในอดีตเนี่ยเราก็เห็นว่าคนที่ออกมารับเนี่ยก็จะโดนอะไรภาคทัณฑ์เธอนู่นโดนนี่แต่ถ้าคนออกมาตะแบงไม่ผิดเนี่ย
อืม ครับ
ตาตั้งกรรมการสอบตะแบงไปตะแบงมาเฮ้ยมันหลุดเว้ยเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับผมคิดว่าสังคมที่เราผ่านมาเนี่ยมันสร้างแนวคิดอะไรต่างๆของระบบราชการให้มันเป็นแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยผลกระทบก็คืออย่างที่พี่ตั้งเรื่องไว้เลยเฮ้ยมันเหมือนเมื่อสักครู่นี้ที่พี่บอกว่าให้ทำเหรียญสองท่านน่ะคุณรองนายกกับรัฐมนตรีคลังนะเขาบอกว่าคงไม่มีใครกล้าใช้เพราะกลัวเป็นขอทานตลอดชีวิตเนี่ย
เออ อะฮะ ครับ อืม อืม ครับ รัฐมนตรีคลัง <laughs>
อย่างที่พี่ตั้งเลยเนี่ยคือ
อย่านะอาจารย์เพราะว่า
โลก กลายเป็น
ถ้ามีเหรียญห้อยเนี่ยสององค์เนี่ยอาจจะได้รับการอะไร
ครับ privilege นะ
มีขอทานบรรดาศักดิ์
ครับ
<laughs>
เหรียญ
แล้วระบบที่ออกมาแก้ไขเนี่ยนะครับมันก็แปลกครับพอเขาไม่มีมือถือนะครับ
อา ครับ อืม
เขาให้ไปลงทะเบียนโดยใช้บัตรประชาชนครับ
เอาบัตรประชาชนไปสำแดง
ครับเออ แล้วทำไมไม่
เอาใช้บัตร
ต่อหน้า
ใช้ตั้งแต่ต้น
ประชาชน เอาใช้บัตรประชาชนแล้วทำไมไม่ใช้ตั้งแต่ต้นถูกพี่
เออ ครับ
ให้แต่แรกก็จบแล้ว
ไม่ใช้ตั้งแต่ต้นใช่ไหมแล้วตอนนี้กลายเป็นไอ้บัตรตัวนี้เนี่ยนะครับมันจะมีข้อมูลเรื่องเม็ดเงินเขาให้ใจถ้าผมเข้าใจไม่ผิดเนี่ยนะครับก็คือว่าหลังจากลงทะเบียนด้วยบัตรประชาชนแล้วเนื่องจากไอ้ตัวนี้เป็น
เออ อะฮะ ครับ
smart card พี่ชิปนั้นนะมันคือชิปเหมือนกับบัตรเครดิตเลยนะครับซึ่งมันติดตัวหนึ่งมันเก็บข้อมูลได้เยอะ
เออ ครับ เออ
ผมเดาเองว่าเขาคงจะให้เงินเนี่ยผ่านมาในบัตรประชาชนนี้นะหรือไม่ก็ไปออกบัตรพิเศษอันนึงมาให้
อา ครับ
นะครับแล้วก็ให้เอาไปใช้คู่กับบัตรประชาชนนะ
อืม
มองเป็นแนวทางที่2ว่าหรือทางที่1นะก็คือใส่เงินเข้าไปในบัตรประชาชนไหม
น่าจะเป็น ไปได้
เออ
ซึ่งผมก็มันก็อาจจะยากในระดับหนึ่งแต่
ยาก
ก็ทำได้นะเพราะฉะนั้นผมเลือกวิธีที่2มากกว่า
เออ
บัตรสมาร์ทการ์ดไม่ได้มีทุกคนด้วยจ้ะ
ครับ
ครับอ๋อเหรอบัตรประชาชนสมาร์ทการ์ดไม่มีทุกคนเหรอฮะ
ไม่ได้ พ่อเฒ่าแม่แก่อยู่บนดอยอยู่บนอะไรยังไม่ได้
ใช่นะเพราะเขาไม่ต้องทำแล้ว
อ๋อ
ครับ
เออ
ยังไม่
เนี่ยครับเพราะนั้นก็คงจะแก้ด้วยวิธีนี้นะครับก็คือเอาบัตรพิเศษให้บัตรสมาร์ทการ์ดเนี่ยแหละเหมือนบัตรคนจนบัตรอะไรเนี่ยแหละแล้วก็มีเงินให้ทุกๆสัปดาห์แล้วก็เวลาไปใช้ก็ใช้คู่กับบัตรประชาชนนะก็เข้าเครื่องรูดบัตร
ครับ เออ เออ
เข้าเครื่องอ่านบัตรแต่จะมีร้าน ที่มีเครื่องรูดบัตร
อืม
กี่ร้านไอ้นี่ไม่ได้บอกนะครับมัน
ครับ ใช่
เนี่ย
ไม่ได้มีทุกร้านนะครับเพราะปัจจุบันเนี่ยเพื่อแก้ปัญหาให้เครื่องรูดบัตรเนี่ยเขาก็เลยออกแบบให้มันเป็นไอ้เป๋าตังกับเป๋าไอ้ถุงเงิน
ใช่ ใช่ เป็นแอป เออ ถุงเงิน
นะครับเพราะว่าจะได้จัดการผ่าน QR ได้อันนี้ไม่ต้องมีเครื่องรูดบัตรใช้โทรศัพท์มือถือ
ครับ อืม
QR อ่านแล้วก็ตัดไปในโทรศัพท์มือถือแอปเป๋าตังอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้ามันเป็นบัตรไอ้ตัวนี้เนี่ยมันต้องมีเครื่องอ่านบัตรพี่ถ้าร้านไหนไม่มีเครื่องอ่านบัตรคุณใช้ไม่ได้นะ
ครับ เออ ครับ เออ เออ
และสุดท้ายมันจะไปอยู่ใน ร้านที่มีเครื่องอ่านบัตรเยอะที่สุดก็คือ 7-Eleven
อ๋อ
นะอีกอันหนึ่งที่ผมเห็นเครื่องอ่านบัตรก็คือดอนเมืองโทเวนะ
ครับ
<laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีแค่ไอ้ร้านแบบเนี้ยจะหาร้านธงฟ้าร้านอะไรแล้วมีเครื่องอ่านบัตรแต่ผมไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังมีหรือเปล่ารุ่นแรกมีนะครับรุ่นที่เขาทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยเขาบังคับให้ซื้อกันแต่หลังจากนั้นพอพัฒนามาเป็นแอปแล้วอะไรแล้วมันไม่จำเป็นละต้องมีเครื่องอ่านบัตร
ครับ ครับ ใช่ ใช่ ครับ
แค่อ่าน QR แล้วก็ตัด ข้างในแล้วแอปเลยมันก็จบนะครับ
ใช่อือฮะ
ก็อันนี้เห็นด้วยเลยว่าจะไปเห็นก็เรียกจะไปปัญหาก้อนใหญ่มาหรือมาตอนใช้เงิน
ครับ
ใช่
ตอน